อืม บิ
บิไม่ได้ค่ะ
ยั่ว
เอาอันอื่นก็ได้
ๆหูเนื้อ
ยั่วๆเลยค่ะ
ยั่วๆเลยค่ะโอ้ย
เหลืองๆสวยเลย ต้องแกะออกเป็นเปลือกอ่ะ ไม่ได้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไง มันต้องผ่าครึ่งก่อน
กรอบนอกค่ะ
ไม่ได้ ผ่าครึ่ง ผ่านั้นไปนี่คืออะไร ไม่ใช่ก็อันนั้นอ่ะ ก็ผ่าอย่างนี้ไง เอาทำไมมันไม่ออกอ่ะ โอ้ย
อืม
เม็ดเล็กๆสีน้ำตาลน้ำตาลเลย
เออเม็ดมัน เม็ดใหญ่เม็ดเล็กเนี่ยโอ
เม็ดเล็ก
้ อุ้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะ ดูอันอื่นสิ อยากดูอันนี้อยากดูอันนี้อยากดูอันนี้ บัวแก่นี้นะ
มันเหมือนกัน